บริษัท อาซีฟ่า จำกัด มหาชน ร่วมกับพันธมิตร คู่ค้าทางธุรกิจ สถาบันการศึกษา สภาวิชาชีพ และหน่วยงานภาครัฐ จัดงาน ASEFA Innovation Day สองพันยี่สิบห้า ภายใต้คอนเซปต์ Technology and Innovation Sustainable Future เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากท่านนรินทร์ สุวรรณโน พลังงานจังหวัดสมุทรสาคร เป็นตัวแทนประธานในพิธีเปิดครั้งนี้ พร้อมการแสดงโชว์เปิดงานโดยพนักงานอาซีฟา อีกทั้งยังมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานราชการ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสถาบันการศึกษาจำนวน สิบสอง สถาบัน ประกอบด้วย สอง มหาวิทยาลัยและอาชีวะ สิบ แห่ง ในการสนับสนุนและสร้างงานร่วมกัน งานนี้ได้รับความสนใจจากสำนักข่าวหลายสำนัก มีการสัมภาษณ์เพื่อทำข่าวลงสื่อช่องทางต่างๆ ภายในงาน ท่านจะได้พบกับกิจกรรม Open House เปิดบ้านต้อนรับลูกค้าเข้าชมและแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัท เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านงานวิศวกรรมและนวัตกรรมในยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยี พลังงานไฟฟ้า Data Center วิศวกรรมงานระบบประกอบอาคารและอื่นๆ เพื่อเปิดโอกาสการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมและสร้างประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังมีการสัมมนาและเสวนาทางวิชาการ หลากหลายหัวข้อจากวิทยากรและแขกรับเชิญผู้ทรงคุณวุฒิ พร้อมรับคะแนนสะสม พี ดี ยู จัดเต็มกับ Exhibition and Technology Show โดยได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรหลายบริษัท มาร่วมออกบูธแสดงสินค้าเพื่อนำเสนอ Product and Solution ให้ผู้ร่วมงานได้เยี่ยมชม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ มากมายภายในงาน พร้อม Networking and Thank you Party งานเลี้ยง สันทนาการ และการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนทางธุรกิจ เต็มอิ่มกับการแสดงโชว์จากพนักงานของบริษัท และสนุกสนานกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน แก้ม วิชญานี และส้มมารี อาซีฟ่าขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาร่วมงาน ASEFA Innovation Day สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้